ມາกินข้าวกับเกลือมื้อนี้พี่น้องเกลือต้มนี่คักๆโลดนี่
นับไหม หนึ่ง โอ้มันยังไง
บุญ ของแท้
หนึ่งค่ะ เป็นหนึ่งแล้วนะเอาละ เสือใส่ไข่ โอเค
โอ้คักๆโลด สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลาวเทิงอินดี้เด้อมาพบกับข้อยจอกลาวเทิงเนาะสบายดีไอ้น้องบลูไฮเอาเมื่อมูนนนคลิปกับพระกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนึ่งเด้อไอ้น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องฝั่งไทยด้วยนะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม มากินข้าวกับเกลือมื้อนี้พี่น้องเกลือต้มนี่คักๆโลดนี่บ่มีหยังกินกินเกลือเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เอ็มเลย
นี่ ข้าวเหนียวนี่ นี่ ข้าวเหนียวก็ คักๆโลด โอ้ เกลือขี้ท่าติ จักแหล้วเกลือต้ม เห็นไหม โอ้เข้มคักจะได้เกลือเนี่ย หน่วยที่ไข่เนาะ
มีไข่ มักบีนะ
กับมะเขือ บ่มีมะเขือดิบฮะ มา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 ให้ลองดูให้ เก็บกักเลือด
เพิ่ม คำนึงให้พี่น้องฝากไฟเลยหมดไฟ
เข้าเลยเหรอฮะ มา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 พี่น้องมาพี่น้องข้างล่างมา โอเค
เผ็ดก็เผ็ด เค็มก็เค็ม
นี่เหรอบ่มีอย่างกิน
นี่
เผ็ดอ่ะ เผ็ดเหรอ กระเทียมหนึ่งพอ มามามาพี่น้องฟังแค่มา กินข้าวกับเกลือนี่
มันหายากเลยพี่น้อง ขาวๆแล้วมาเกลือหมดพี่น้อง
เค็มเลย
เค็ม แล้ว เอาหมดผักนะกะเด็ดเอาเลย
ยำมะกะทินะ ມັນຊິໄຂ່ເນາະ ຄັກໄປ. ໂອ້ໂຫ ມັນຄືມອງໂອ້ຍ.
ເຜັດນະຮະເນາະ ເນາະ. ກວາງເຜັດດິບພີ່ນ້ອງ.
ມັນເປັນຫ່ຽວຊ້ຳ ໂອ້ຍ ກັດສົດໆ.
ເອົາ ມັນມີໃນມັນລະ. ອໍ
ບໍ່ ເອີ ລະ ດູໃສ່ເລືອດ.
ເນາະ ແຊບແລ້ວຄຸນເນາະ. ໄອ້ຄືຊີ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ໝາກເຜັດ.